นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยทรณิทรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุ